ยศนันท์ลั่นเพื่อไทยไม่ใช่พรรคตัวแปร ชี้ประชาชนยังไม่ตัดสิน จี้หยุดทำลายป้าย ยศนันท์วอนเล่นการเมืองอย่างสร้างสรรค์ ป้ายหาเสียงเพื่อไทยหลายเขตถูกทำลายชี้มองไม่ถูกต้องหลังถูกวิจารณ์เป็นพรรคตัวแปรอันดับสาม เชื่อประชาชนยังไม่ตัดสินใจ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกแปด ที่พรรคเพื่อไทย นายยศนันท์ วงศ์สวัสดิ์ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย กล่าวกรณีมีผู้ไม่หวังดีมาเขียนเบอร์ของพรรคอื่นลงในป้ายหาเสียงผู้สมัครของพรรคเพื่อไทย ขณะที่บางเขตมีการทำลายป้ายหาเสียงของพรรคเพื่อไทยว่า ตรงนี้ต้องรณรงค์ว่าควรทำการเมืองที่สร้างสรรค์ ส่วนประเด็น การวางป้ายของพรรคในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมเราก็น้อมรับและทีมงานก็พร้อมปรับปรุง เรื่องนี้หากพบเห็นสามารถแจ้งเข้ามายังพรรคเพื่อไทยได้ เพื่อให้การเมืองดีขึ้น เพราะปีหน้าจะต้องเป็นปีแห่งความหวังของประชาชน เมื่อถามถึงหลายฝ่ายวิเคราะห์ว่าพรรคเพื่อไทยจะมาเป็นพรรคอันดับสาม เป็นพรรคตัวแปร นายยศนันท์กล่าวว่าการมองแบบนี้ไม่ถูกต้อง สิ่งสำคัญขณะนี้คือประชาชนยังไม่ได้ตัดสินใจ เป็นการที่ไม่ฟังเสียงประชาชนแม้แต่นิดเดียว คิดว่าเรื่องนี้ต้องเปลี่ยนแปลง สิ่งสำคัญสุดในเวทีนี้ คือการพูดคุยกันไปข้างหน้า สิ่งที่ประชาชนอยากฟังตอนนี้คือการเปลี่ยนแปลงด้านเศรษฐกิจเชิงโครงสร้าง ที่คิดว่าจะมีประเด็นเหล่านี้เพิ่มเติมให้ การมองประเด็นปัญหาในสายตาของประชาชนทุกช่วงวัย เป็นสิ่งที่เราจะมาเริ่มดูว่าแต่ละพรรคการเมืองใดมีนโยบายเรื่องนี้ยังไงบ้าง นายยศนันท์กล่าวว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ตนได้แสดงความยินดีกับประชาชนที่อยู่ชายแดน ขณะนี้สถานการณ์เริ่มสงบผ่านการพูดคุยกับนายอนุทินชาญวีรกูลนายกและรมว.มหาดไทย ซึ่งเราบอกเสมอว่าเรื่องเกี่ยวกับการต่างประเทศและความมั่นคงพวกเราเป็นทีมเดียวกัน เมื่อตรงนี้เกิดความสงบสุขเราก็พร้อมสนับสนุน รวมถึงได้พูดคุย ว่าขั้นตอนต่อไปควรดูแลประชาชนอย่างทั่วถึง ทำให้นักเรียนกลับไปเรียนได้ประชาชนกลับไปทำงานได้ตามปกติโดยเร็ว เมื่อถามว่ากังวลหรือไม่ว่าปัญหาชายแดนจะทำให้พรรคเพื่อไทยเสียเปรียบ เสียเปรียบในพื้นที่เจ็ดจังหวัดชายแดน นายยศนันท์กล่าวว่า ถ้าเรามีความจริงใจในพื้นที่ตลอดเวลา และไม่มีความบกพร่องในเรื่องนี้ ตนมั่นใจว่าประชาชนจะให้โอกาสพรรคเพื่อไทยและมั่นใจว่าจะรักษาฐานเสียงในพื้นที่จังหวัดชายแดนได้ ซึ่งขณะนี้ผู้สมัครสสของพรรคประชาชนก็มีความเข้าใจ เมื่อถามถึงแผนการลงพื้นที่ช่วยหาเสียงในกรุงเทพ หลังได้ชิมลางไปแล้วสองเขตจะมีแผนยังไง นายยศนันท์กล่าวว่าในพื้นที่กรุงเทพจะต้องมีวิธีการสื่อสารแบบรูปแบบ เพราะขณะนี้ประชาชนบางส่วนได้ทยอยกลับภูมิลำเนา และสิ่งสำคัญสุดคือการเข้าใจเรื่องปัญหาและความพยายามแก้ไขในเชิงโครงสร้าง ปัจจุบันผู้สมัครของพรรคได้ลงพื้นที่โดยได้รวมประเด็นความจำเป็นในการช่วยเหลือต่างๆ หากสิ่งใดที่ทำได้ในตอนนี้ก็ทำเลย ไม่ต้องรอเลือกตั้ง ซึ่งเราได้แสดงความจริงใจในการลงพื้นที่ตลอดเวลา เพื่อที่จะทำให้ประชาชนเชื่อและกลับมาเลือกพรรคเพื่อไทยอีกครั้ง ขอบคุณข่าวสดค่ะ